สำหรับใครดูอยู่อยากจะให้มาดูเป็นรุ่นนี้ครับ Slumberland รุ่น Premio deluxe สำหรับใครที่ต้องการสเปคเน้นยางพารา เน้นความหนึบ เน้นความแน่น เน้นความกระชับ อยากให้มาดูตัวนี้ครับสำหรับใครที่ต้องการที่นอนยางพาราเน้นสุขภาพ เน้นเพื่อปัญหาสุขภาพหลังโดยเฉพาะต้องการที่นอนที่มีความแน่น มีความเสถียรแต่ยังคงมีความกระชับ มีความนุ่มสบาย ไม่ได้แข็งกระด้างจนเกินไป ตัว Slumberland รุ่น Premio deluxe เนี่ยจะตอบโจทย์ได้ดีมากๆ โครงสร้างจะเป็นตัว High Density Foam with Latex ครับยางพารา 80% ผสมกับ High Density Foam เสริมความแน่น เสริมความกระชับ เสริมความแข็ง ให้มี base ด้านล่างที่เน้นรองรับน้ำหนักได้เยอะ ไม่ว่าคุณจะ 120 โล 150 โล หรือเกือบ 200 โลก็สามารถใช้งานได้ ไม่ต้องกังวลปัญหาอาการยุบยวบของตัวที่นอน และ top บนกับ base ล่างสุดจะเป็นโครงสร้าง Natural Latex ยางพาราแท้ 100% ที่มีการหล่อขึ้นรูปเน้นการสกัดตัวโปรตีนออกจากเนื้อยางพาราทำให้ตัวยางพารามีความยืดหยุ่นมากกว่ายางพาราทั่วๆไป มีรูระบายอากาศที่เยอะก็สามารถทำให้ระบายอากาศได้ดี เวลานอนลงไปอย่างรุ่นนี้ออกแบบมาให้มีการเย็บชั้นผิวหน้า layer ด้านบนเนี่ยมีการเย็บเป็นร่องเย็บเป็นบล็อกแบบนี้ จะช่วยรับตามสรีระได้เป็นอย่างดี สังเกตเวลาผมนอนสรีระตามสัดตามส่วนเนี่ยช่วยจัดให้กระดูกสันหลังอยู่ในสภาพแนวตรงมากๆ จะช่วยให้ไม่นุ่มจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้แข็งกระด้างจนเกินไป เนื่องจากผิวสัมผัสด้านบนมีความนุ่มฟูสำหรับใครที่ต้องการความแน่น แต่เป็นคนชอบนอนตะแคงก็สามารถใช้งานได้ดี รุ่นนี้ปกติเนี่ยถ้าเป็นที่นอนยางพาราเนี่ยอาจจะหนากันอยู่แค่ประมาณ 8 นิ้ว 9 นิ้ว ตัวนี้มีความหนามากถึง 12 นิ้วครึ่งจากแบรนด์ Slumberland เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่หนาสุดดีที่สุดในกลุ่มยางพาราของ Slumberland แล้ว ปกติแล้วใน Home Pro ใช้ชื่อรุ่น Posture Soft ใช่ไหมครับ จะต้องจ่ายกันอยู่ที่ประมาณ 30,000 ปลายๆ 30,000 กลางๆ คือลดแล้ว ผมมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับใครที่ดูไลฟ์อยู่นะครับ สามารถเข้ามาได้ที่ที่นอนเอกลักษณ์ทุกสาขา เดี๋ยวเข้ามาที่ร้านเดี๋ยวเราดูส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมให้